สวัสดีครับผม halouishome นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่อง แอล บี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็คือชุดไอดอลนั่นเองนะครับ เงือกเงือกแล้วก็ แอล ที ดี ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เราจะแกะให้ดูอย่างละหนึ่งพอหลังจากนั้นนะครับ จริงๆเราไลฟ์สดนะไปติดตามดูใน YouTube ได้นะ เราจะเปิดรอบนี้ สองร้อย กล่อง อ่าไปครับ ไปดูกันครับว่า แต่ละกล่องมีอะไรบ้างนะครับผมในกล่องเดียวนะครับ เริ่มต้นจากเริ่มต้น เริ่มต้นจาก ที ดี คือ ที ดี เป็นที่น่าสนใจของคนทั่วไปมาก เพราะว่ารู้ไหมครับ เพราะมันเป็น ที ดี ไม่ใช่นะครับหนึ่งกล่องเล่นได้เลยไม่พอหนึ่งกล่องนี้นั้นเขามีลูกเต๋าให้ด้วยนะครับผม playmat กระดาษอันนี้เป็นตุ๊ดนะครับเอ้ยเดี๋ยวก็โดนดราม่าอีก <laughs> พูดเล่นนะบางทีแยกให้ออกนะ คิดวิเคราะห์แยะแยะโอเค ได้ไปแล้ว นี่ครับ ลูกเต๋าครับ เป็นห้าพันหมื่นหนึ่งนะพันสองพันสามพันนะครับผมสีฟ้าสวยมาก มาดูอันนี้กันต่อเลยนะครับ หน้าหน้ากล่องเป็นฟอยล์นะครับ เราขายเซตฟอยล์ไม่ฟอยล์ด้วยนะเซตไม่ฟอยล์เหลือสองร้อยเซตเนี่ยมีตัวเนี้ยสี่ใบหน้ากล่องฟอยล์อ่ะหกร้อยห้าสิบเองนะครับนะครับ ตามด้วยเกรดสองสี่ใบ เกรดหนึ่งสี่ใบครับ นี่คือสุ่มฟอยล์ถูกต้องไหมครับ เป็นไงครับ โคตรสวยครับผม มีความฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะครับ เกรดสามใบนี้เป็นเป็นเรียมั้งถ้าจะไม่ผิดจะจำไม่ได้นะครับสี่ใบ เกรดสองตัวนี้เริ่มมีสามใบนะสี่ใบไว้นี่นะครับ เกรดสองใบนี้มีสี่ใบ พี จี สี่ใบนะครับผมสี่ใบโอ้ trigger สุดยอดเล่นได้จริงๆนะเนี่ยสุ่มอีกใบเป็นคิครับผมนะครับคิตอนนี้ใน ที ดี มีสี่ใบ ดอครับผมดอกระดอเอ้ยดอสี่ใบ front สามใบฮิวต้องสี่ใบแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ออเดอร์สองใบ เห็นไหมครับว่าในหนึ่งกล่อง แอล ที ดี ศูนย์หนึ่ง เล่นได้เลยสุ่มฟอยล์สองใบสองใบไม่โคตรคุ้มเท่ากับเล่นหน้ากล่องหนึ่งใบได้สุ่มอีกสองใบ เป็นการ์ดฟอยล์ในบล็อกนี้สามใบกันเลยทีเดียวนะฮะต่อไปจะเป็น แอล บี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะอืมต้องทำเสียงแปลกๆหน่อย มีคนแซวว่าทำเป็นเท่นะครับผม ไม่ทำเท่ก็ทำ เฮ้ย ร้อยล้านน่ารักขนาดเจ้า เห็นไหมครับ สวยมากนะครับผม มีสามแต้มด้วยนะครับ แต้มนี่เอาถ้าซื้อ Official ไปแลกได้นะครับ ร้านไหนเขาก็จะปั๊มให้นะฮะ โอเคหนึ่งบล็อกมีกี่ซองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปลว่ามีสิบหกซอง สิบหกซองเราจะเปิดเลยนะครับ น้องเซฟมาช่วยตัดซองนิดนึงครับผม เอากรรไกรไปนะครับโอเคครับหนึ่งซองนะครับ จะมีการ์ดทั้งหมดกี่ใบอ่ะห้าหกเจ็ดใบเจ็ดใบจะมีฟอยล์สองใบมั้งครับ ไปกันเลยครับปึ๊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 บเฮ้ยนี่มันอัญมณีป่ะ เอ๊ะแล้วมันบอกว่ามีการ์ดมีฟอยล์สองใบ ไม่เห็นมีสองใบเลย หรือเราดูผิดก็ไม่รู้ ซองที่สองครับ ไปกันต่อ สวยจังวะ
ครับผมครับ
ต่อนะครับผม ซองที่สองนะครับ เฮ้ย
สองอา
เป็น double R นะครับผม ไปต่อซองที่สามนะครับ อุ้ย นี่ขนาดแบบธรรมดายังสวยเลย <laughs> โอ้ การ์ดแม่งสวยจริงอะไรจริงนะฮะ ขี้เกียจรีวิวแล้วอยากแกะรัวๆ สำหรับคนอยากดูเราถล่มบล็อกเยอะๆนะครับ ไปดูที่ YouTube halouishome นะครับ อันนี้จะลงประมาณวันศุกร์นะครับ เพราะว่านี่วันพฤหัส เอ้ย เฮ้ย นี่หูแมวเปล่าวะ น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่รู้ซองที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ มัวแต่ชมการ์ดนะครับ ความสวยงามของการ์ดชุดนี้นั้น ผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับ โอ้โห
ปล่อยสามอา
สุดยอดครับผม มันยิ่งทำยิ่งสวยอะเนี่ย <laughs> โชว์เด้ เอส พี อยู่ไหนปีกสายปลีก แต่ว่าไม่ขายส่ง ขายปลีกอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะ อันนี้อะไร เคลือบอะไรสักอย่าง something หลายแรก โอเค ไปกันต่อ โอ้ย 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 สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้เราคงส่งของทุกคนที่สั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Over Trigger นะครับผม ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน Official ทุกร้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนผมด้วยนะครับ อ่าฮะ เราหาสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ เราขายก่อนญี่ปุ่นวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ โอ้ Triple R ป่ะ คือเห็นความแตกต่างของความสวยของการ์ดแบบต่างตั้งแต่แกะกลับหัวแล้วอะนะครับผม กิจกรรมของเรานี่เต็ม Facebook เลยนะครับ รบกวนเข้าไปอ่านนะครับ แข่งฟรีแล้วก็แจกของเยอะแยะมากมายนะฮะ พลาดไม่ได้สักรายการเดียวเลยนะครับผม
เอส พี
เนาะมองไม่เห็นเลยอะ เอส พี เออ ใช่จับแล้วเป็น เอส พี ครับผม โคตรน่ารักเลย ใส่เสื้อเกาะอกนะเสื้อจำ
เป็นตัวเริ่มครับสาย
นั่นตัวเริ่ม ผมเปิดเพลินคุยเพลินลืมดูครับ เอส พี ออกไปแล้วนะครับ ใบนี้นะครับ และซองสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด เอ้ย ท้ายสุดสำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่ครับ ที่เป็น อาร์ มั้ง ใช่ นี่ครับผม หนึ่งบล็อก คือจะบอกว่า <laughs> การ์ดโคตรสวยเลยนะครับผมสำหรับชุด แอล บี ที ศูนย์หนึ่ง นี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะรีวิวทุกสายให้มาเล่นกัน อย่าลืมติดตามกิจกรรมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ในหน้าเพจ halouishome นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ